หลังจากที่เปิดประเด็นไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลใหม่จะได้ผู้สนับสนุนใหม่แทนที่ของโตโยต้าหรือว่ารีโวที่ไม่ไปต่อกับฟุตบอลไทยนะครับก็ปรากฏว่าถึงวันนี้นะครับข่าวน่าจะ confirm 99% แล้วนะครับเหลือแค่แถลงข่าวยืนยันอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็คือรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน BYD นะครับที่จะเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับก็คาดว่าจะมีการแถลงข่าวในวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคมนะครับคือผมใช้คำว่าคาดว่าเพราะว่ายังไม่เห็นหมายข่าวจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในการเชิญไปร่วมทำข่าวนะครับณตอนนี้ตอนที่ผมอัดคลิปนะครับแต่ว่าก็มีพี่น้องสื่อมวลชนที่หลายคนสะกิดบอกแล้วว่าวันศุกร์นี้จะมีการแถลงข่าวซึ่งก็จะเป็นการเปิดตัวผู้สนับสนุนฟุตบอลไทยในฤดูกาลใหม่นะครับซึ่งก็ตรงกับข่าวที่ผมได้ยินมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าผู้ที่จะเข้ามาใหม่ก็คือ BYD นะครับซึ่ง BYD เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนแล้วก็จะเข้ามาสนับสนุนฟุตบอลไทยลีกไม่ใช่แค่ลีกสูงสุดที่ไทยลีก1อย่างเดียวนะครับแว่วๆว่าสนับสนุนทั้ง3ลีกเลยนะครับก็คือไทยลีก1ไทยลีก2และไทยลีก3นะครับแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆยังไม่ทราบนะครับตัวเงินก็ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าของเดิมที่ทางโตโยต้าเคยให้ไว้เนี่ยมันฤดูกาลละ100ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้3ลีกก็อาจจะมากกว่าหรือควรจะมากกว่านะครับแต่ว่ามันจะไปครอบคลุมถึงระดับไหนฟุตบอลถ้วยไหมเพราะว่าอย่างตอนเป็นรีโวเนี่ยมันก็มีทั้งฟุตบอลรีโวไทยลีกแล้วก็มีฟุตบอลรีโวคัพด้วยทีนี้เปลี่ยนเป็น BYD แล้วก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นฟุตบอล BYD ไทยลีกนะครับแต่ทีเนี้ยมันจะรวมไปถึงบอลถ้วยหรือเปล่า FA คัพเนี่ยมันมีช้างอยู่แล้วนะครับเป็นช้าง FA คัพแต่ว่าฟุตบอลถ้วยเล็กสุดเนี่ยลีกคัพเนี่ยมันจะต้องเป็น BYD คัพด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ก็คือรายละเอียดลึกๆยังไม่ทราบแน่ชัดว่าการเข้ามาของ BYD ครั้งนี้เนี่ยมันมีขอบเขตหรือว่าครอบคลุมไปถึงที่ไหนยังไงบ้างนะครับแต่ว่าจากข้อมูลตรงกันคือเป็น BYD แน่นอนที่จะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หรือว่าผู้สนับสนุนรายใหม่ของฟุตบอลไทยลีกนะครับซึ่งตรงนี้ไม่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดก็เป็นรายได้ของสมาคม title sponsor ก็เป็นรายได้ของสมาคมซึ่งสมาคมก็เอาไปบริหารจัดการซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของไทยลีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ในยุคนี้เรายังมี title sponsor ที่เข้ามาสนับสนุนต่อนะครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้รอวันศุกร์ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครับ